ภารกิจนายกอีกข่าวหนึ่งไหมคะวันนี้กับงานนี้ค่ะพี่สำราญมหกรรมร่วมใจแก้หนี้นะคะ งานนี้ใครเป็นหนี้เนี่ยไม่ควรพลาด
ครับ
เพราะว่ามีสถาบันการเงินต่างๆก็เข้ามาจัดบูธวันนี้เห็นทาง เอ็น บี ที ได้มีการถ่ายทอดสดงานมหกรรมแก้หนี้กันด้วยนะคะโอ้มีประชาชนตอบรับเข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่งงานนี้คุณผู้ฟังที่ เอ็น บี ที ถ่ายทอดสดเนี่ยเป็นเป็นพิธีเปิดนะคะแต่ว่าก็จะบอกคุณผู้ฟังนะว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปให้สถาบันการเงินต่างๆเนี่ยมาดูเรื่องหนี้ของเราแล้วเราจะสามารถกู้ยืมเงินที่เป็นเงินถูกกฎหมายได้ยังไงเนี่ยนะคะ นายกรัฐมนตรีได้กล่าวในงานนี้พูดถึงโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบให้ปัญหาหนี้ครัวเรือนเสื่อมถอยลงเพราะว่าธุรกิจก็ขาดรายได้ความสามารถในการชำระหนี้ก็ต่ำลงแล้วก็การระบาดของโควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็คลี่คลายเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวนะคะแต่ว่าหนี้ของประชาชนเนี่ยก็ยังคงอยู่รัฐบาลก็เห็นความสำคัญตรงนี้ก็เลยมาแก้ไขจัดงานนี้ปี หกห้า เป็นปีแห่งการแก้หนี้ครัวเรือนนายกบอกว่ามีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนเป็นส่วนหนึ่งของการแก้หนี้ครัวเรือนตามนโยบายของปี หกห้า ส่งเสริมการแก้ไขปัญหาหนี้สินอย่างยั่งยืนนะคะ มหกรรมเนี่ยแบ่งเป็นสามส่วนคุณผู้ฟัง หนึ่ง การแก้ไขปัญหาหนี้สินที่มีอยู่เดิม สอง คือสร้างรายได้ผ่านการสร้างอาชีพหรือว่าอาชีพเสริม สาม คือสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ประชาชนด้วยการส่งเสริมทักษะในการประกอบอาชีพนะคะ การจัดงานครั้งนี้นะจัดเป็นครั้งที่หนึ่งและจะจัดครั้งต่อๆไปอีกสี่ครั้ง จะไปสี่ภาคเลยนะสี่ภาคนี้สี่ครั้งนี้เนี่ย ตอนนี้ครั้งแรกนะจัดที่ Impact เมืองทองนะคะเดี๋ยวจะกระจายไปทั้งสี่ภาคจนถึงเดือนมกราคมปีหน้านายกบอกขอบคุณกระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทยสมาคมสถาบันการเงินของรัฐธนาคารออมสินในฐานะเจ้าภาพจัดงานครั้งนี้นะคะแล้วก็สถาบันการเงินของรัฐตลอดจนหน่วยงานพันธมิตรที่เข้าร่วมจัดกิจกรรมและร่วมการประชาสัมพันธ์ในการจัดงานอ่ะใครมีปัญหาอยากจะแก้ไขปัญหาหนี้สินก็มางานนี้กันได้นะคะ สี่ถึงหก พฤศจิกายนค่ะคุณผู้ฟังไปที่ Impact Hall ห้า เมืองทองธานีนะคะ ธนาคารออมสินเป็นเจ้าภาพในการร่วมจัดงานนะคะและยังมีสถาบันการเงินของรัฐทุกแห่ง และหน่วยงานต่างๆเข้ามาร่วมงานเสนอมาตรการแก้ไขหนี้นะเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ของสถาบันการเงินแต่ละแห่งนะคะ หนี้อะไรได้บ้าง สินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อบ้านสินเชื่อธุรกิจ สินเชื่อภาคการเกษตรนาโนไฟแนนซ์รวมถึงลูกหนี้บัตรเครดิตนะคะตลอดจนบริการให้คำปรึกษาแก้ปัญหาหนี้อย่างยั่งยืนนะคะ คุณผู้ฟังก็เข้าไปลงทะเบียนในเว็บไซต์กันก่อนนะก็พิมพ์ชื่องานนี้เข้าไปมหกรรมร่วมใจแก้หนี้นะคะอ่ะก็งานเริ่มวันนี้ถึงหกพฤศจิกายนนะคะ